แอลไปแล้วหลวงตามาว้าว
มาแล้ว
กำลังคุยเรื่องเพลงพักพวงทองอยู่เอเอฟนั่งนี่เลย
โอ้วันนี้ วันนี้มึงมึงมึงไปอยู่โน่นเลยเหรอ
หลวงตา
เขา
นิมนต์ครับหลวงตา
อ๋อ
เขาให้เราเข้ามาแทน
เอฟไปนั่งนี่เอฟนั่งนี่เลย
อ๋อ เอาพี่ชายแทน
เอาพี่ชายมาแทนมวยแทนครับ
จับลงเออไม้ให้หลวงตาด้วยอ่ากราบกราบนี่
อ่า อ่า
เออให้ใหม่
อ่าเนมาแล้วโอ้มีคนดูเยอะเลยวันเนี้ย
ครับ
โอ้สนุกครับ
อ่า
รอหลวงตา
สนุกเนาะ
ขอโอกาสหลวงตาครับ
วันนี้สนุกเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้สนุกหรือเปล่า
คุยเรื่องทุ่งตา
ฮะ
คุยเรื่องอดีตยอดรักแล้วคุยเรื่องหลวงเสนาด้วย
อ่า
อ่
พักนี้ท่านก็ไม่ค่
อ๋อ
า
อยมีเวลา
อ๋อหลวงเสนาวินิจฉัย
เออ
ก็ที่เปิดเพลงรุ่งสุริยาด้วย
อ่าใช่หลวงเสนาเนี่ยก็เป็นคนคนดีคนหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
หลวงเสนาเนี่ยอ่าปัญจพลเสน่ห์สังคม
ครับเป็นผู้พิพากษาด้วยหลวงตา
อ่า เป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เนาะ
ครับ
อ่านะ มา
ไม่ละใบไม้บางหลวงตาก็
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกอ่า
อ่า
ครับหลวงตาขยับได้ครับ
อ่าอ่า
อ่า
แต่ไม่แรงอยู่แล้วหลวงตา
อ่า อ่า
สอนสามสอนสามวันนี้
อ่าเพราะว่าท่านปัญจพลเสน่ห์สังคมเนี่ย
ครับ
อ่าเป็นคนดีเป็นนักปฏิบัติคนหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าตอนนี้คนทะเลาะกันก็เลย <laughs> อ่าศาลก็ทำงานหนักไงฟ้องกันหูดับตับไหม้กันหมดจริงไหมล่ะ
<laughs> เยอะเลยอืมใช่ใช่
เออนะ
<laughs> ไม่กล้าพูดแรง
มามา อ่าอ่าคือ อ่าเรื่องเรื่องเรื่องสังคมเราเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคที่ อะไรนะอ่าเขาเรียกโลกมันแคบ
<laughs> ครับ
อืมโลกอยู่ในกำมือเห็นไหม
ครับ
มันเห็นหมด
อ่าเราคุยกันได้ทั่วโลกอ่ะเห็นไหม
อืมใช่
ครับ
อ่าไม่เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย อ่าถ้าถกเถียงกันก็นั่งอยู่ในวงสามสี่ห้าคนเงี้ยเถียงกันตะดำตะแดงก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้จักกันก็เถียงกันด่ากันได้
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยคุยกันก็ด่ากันได้
ไม่เลยก็ด่ากันได้ไหมถ้าไม่ถูกใจก็ด่าอย่างเงี้ยมันด่ากันง่ายเหลือเกินอย่างเงี้ย
เสรี
ครับ
ครับ
อ่า อ่าคนก็เลยอ่าอ่าได้ระบาย
อืม
ได้ระบายบางที ถึงทางทางญี่ปุ่นเห็นไหมเขาจะมีลงที่ให้คนระบาย
แบบไหนนะครับ
อารมณ์
เอาจานไปเคลี้ยงอะไรอย่างเงี้
ทุบถ้วยเออไปทุบอะไรอย่าง
อืมเหรอ
ยนะ
เงี้ย
เอาจานไป
อ่
อ๋ออ๋อที่ว่า
เคลี้ยงทำลาย
า
คว้าง
ข้าวของอะไร
ใช่
คว้าง
อย่างเงี้ย
ใช่ใช
กำแพงกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
่ เห็นไหมเพราะคนมันเครียด
ใช่ใช่
เอออยากมีที่ระบาย
ครับ
ครับ
เห็นไหม
งั้นขอถามหลวงตาเลย
อ่า
ที่ระบายแบบนี้คือความคิดหรืออารมณ์ครับหลวงตา
อ่าอารมณ์มาก็เกิดจากความคิดนี่แหละ
ครับ
แต่อารมณ์เนี่ยมันกลายเป็นกิเลส
อื
อ๋
เห็นไหม
ม
อ
อ่าอารมณ์นี่แหละหลงอารมณ์นี่แหละเป็นกิเลส
เป็นกิเลส
อ่าที่จริงกิเลสมันยังไม่ได้เกิดหรอกมันเกิดทีหลัง
ครับ
ใช่ไหมอ่าใช่
<laughs> อารมณ์ความคิดมันเกิดก่อน อืม
ถ้าเรามีสติรู้ทันเนี่ยอารมณ์พวกนี้ก็จะไม่เกิดเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะดับลงเห็นไหม
ตัดเลย
อารมณ์ก็จะไม่เกิด
อยากให้หลวงตาอธิบายแถลงไขเรื่องความคิดของ
อ่า
อ่า
มนุษย์เรา
อ๋อใช่
มารผู้
ครับ
อ่าความคิดเนี่ย
มีฤทธิ์อืม
อ่ามีอิทธิพลมาก
ครับ
อ่าต่อสัตว์โลกอ่าอย่าลืมว่าคำว่าสัตว์เนี่ยสัตวะแปลว่าคล้อง
ครับ
อ่าคล้องอยู่ในอารมณ์
อืม
อ่าคล้องอยู่ใน อ่าความยึดมั่นถือมั่น ความคล้องเนี่ยเรียกว่าสัตว์
สัตวะครับ
อ่าคำว่าสัตว์โลกทั้งหลายหมายถึงสามสิบเอ็ดภพเลย
อืม
เอออย่างวันนี้ก็มีกระแสที่คนเข้ามาถามบ่อยเรื่องอะไรนะ
กายแก้ว
เรื่องอ่าอ่า
ครูกายแก้ว
อ่า
ครูกายแก้วอะไรอย่าง
อ่า
อ่
เงี้ย
ครับ
า
มา ที่จริงครูกายแก้วเนี่ยไม่มีที่มาที่ไปหรอก
ไม่มีเลย
ไม่มีหรอกก็เพียงแค่เป็นตำนานอยู่ใกล้ๆเรานี่ไม่กี่ปีนี่นะนะ
ใช่ครับ
อ่ามาถ้าเป็นประวัติศาสตร์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีที่มา
อืม
อันนี้แค่เป็นรูปหล่อมีความเชื่อของคนสร้างขึ้นมา อีกอย่างดูภาพลักษณ์แล้ว มันไม่น่าไปเคารพหรอก
มันน่ากลัวมันเหมือนซาตานอะไรอย่าง
ใช
ที่ว่า
่
เงี้ย
ตัวดำๆเล่นแดงนะ
อ่าใช่ใช่
อ่าถ้าถ้าในในในภาษาพุทธเราเรียกว่าอสุระ
อสุระอสุรกายอสุระอืม
ใช่กายที่ไม่สมประกอบเป็นอ่าเป็นสัตว์อะไรเอ่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสัตว์นรก
อ๋อผสมกันมาหลายหลายอย่างเงี้ย
นี่เป็นสัตว์นรก
สัตว์นรก
อืม
อสุระ
อสุรกายเนี่ยคือสัตว์นรกอยู่ในนรกสี่
อื้อหือชั้น
อืม
นรกเนี่ยมีเห็นไหม
รองท้ายเลย
ครับ
มีสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเห็นไหม
ครับครับ
เออ
อ่าแล้วก็เปรตแล้วก็
สัตว์นรกเออ
อเวจีนรก
เอาไปที่
อเวจี
นะ
นรก
นรก
อ่าเห็นไหม
อืม
อสุรกายเนี่ยหมายถึงสัตว์นรก แล้วอ่าเราเอาสัตว์นรกมา กราบไหว้ได้
พูดถึงภูมิธรรมเขาต่ำกว่ามนุษย์อีกนะครับหมายถึงว่า
โอ้กษัตริย์นรกอ่ะต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก
<laughs> เนาะต่ำกว่าเออใช่โอ้ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก
อืม
เอ้าก็สัตว์เดรัจฉานเป็นนรกใกล้ๆมนุษย์เนี่ย
มาก่อน อ่
ครับ
หมูหมาเป็ดไก่เนี่ย
า
อ๋อนี่สัตว์เดรัจฉานไง
อ่า
อ่าใกล้ใกล้มนุษย์
อ่าวัวควายช้างม้าเนี่ยนี่เรียกนรกชั้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้มนุษย์ที่สุด
สัตว์เดรัจฉาน
อสุรกายยังต่ำกว่าสัตว์ตัวนี้ไปอีก
โอ้แล้วไปไหว้ทำไมอย่างนั้น
อืม
แล้วก็เปรตเนี่ยจากอสุรกายก็เป็นเปรต
<laughs> เป็นเปรต
ในในความหมายในยะที่ว่าอสุรกายนะ
ครับครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
ครับ
เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงครูกายแก้วนะ
พูดถึงภพภูมิพูดถึงวัฏฏะอ่าอ่า
พูดถึงภพภูมิถ้าถ้าอย่างที่เราเห็นภาพเนี่ยเขาเรียกว่าอสุระ
อืมเป็นอสุระอสุรกาย
อสุรกาย เออเพราะว่ากายคำว่าอสุรกายก็ตรงตัวอยู่แล้ว
อืม ครับ
กายไม่สมประกอบ
กายไม่สมประกอบ
อืม
อสุนะครับอสุอ่าคำว่าอะอ่า
อ่าใช่ นะ อ่าเห็นไหมไม่สมประกอบอ่าถ้าเป็นอสุรกายโดยแท้ก็เป็นสัตว์นรก
อืม
อืม
อ่าเห็นไหม
จะว่าชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ก็เหมือนสัตว์ห้าขาก็อะอะเหมือนกันแต่คนก็ไปขอหวยอยู่ <laughs> ตอนเนี้ย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ถ้าพูดถึงนะ
ครับครับ
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงครูกายแก้วเรื่องอะไรเราพูดถึงธรรมะ
ในทางธรรม
พูดถึง ใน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 สามสิบเอ็ดภพเนี้ย
ภพภูมิครับ
ในเรื่องของภพภูมิว่า อสุรกาย
อืม
แปลว่าอ่าเป็นนี่แหละอสุรกายกายกายเป็นสัตว์มั่งไปไม่สมประกอบแปลกประหลาดอ่ะ
กายไม่สมประกอบ อืม
เขาเรียกอสุรกายเป็นสัตว์นรก
ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานด้วย
อืม อืม
อ้าวก็มันมีสี่ชั้นอ่ะนรกใช่ไหมสัตว์เดรัจฉานพวกหมูหมาแมวนี่
ครับ ครับ ครับ
ยังน่ารักกว่าเห็นไหมสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ยังให้คุณเราได้บ้างให้ความสุขเราได้บ้างนะ
อ่ามีควายมีวัวมีปูมีปลาเนี่ยเขาเรียกสัตว์นรกใกล้มนุษย์ที่สุดเห็นไหม
สัตว์ สัตว์เดรัจฉานนะเนาะสัตว์
อืม
สัตว์เดรัจฉานนี่นะและอสุรกายเห็นไหม
เดรัจฉานอ่าสัตว์เดรัจฉาน โอ้โหต่ำกว่าอีก
ที่สองเห็นไหมตามก็สัตว์พวกนี้
แล้วเราลงมาก็เปรตใช่ไหม
ก็เปรตแล้วก็อเวจีนรก
อเวจีนรก
นี่ถ้าพูดถึงเรื่อง ความหมายของ อสุรกาย
ครับ
อสุรกายแปลว่าสัตว์นรก
อืม
นะ
มันสะท้อนอะไรไหมครับหลวงตาเกี่ยวกับความเชื่อของชาวพุทธว่าทุกวันนี้
อ่า
จิตใจมนุษย์มันเป็นยังไงครับ
อ่าไม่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 อ่ามนุษย์ทุกวันนี้หลง
อืม
หลงหลงอ่าที่จริงอ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนตรัย อ่าอ่าเห็นไหม
อืม
รัตนตรัย อ่าแก้วสามประการรัตนอาแก้วสามประการไตรแปลว่าสามเนาะ
แก้วสามประการ ครับ
รัตนะแปลว่าแก้วแก้วสามประการคือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินี่นี่คืออ่าเราที่พึ่งเห็นไหมอ่าชาวพุทธเราเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไปอย่างนั้นเขาเรียกไม่ใช่พุทธ
สัง
ครับ
เขาเรียกไสยศาสตร์
อื
อ๋อไสยะ
ม
อ่าไสยะแปลว่างมงาย
ครับ
เป็นศาสตร์ของผู้หลับพุทธะเป็นเป็นตื่นผู้ตื่นเห็นไหม
อืม
มันมีอย่างเงี้ยก็มีคนถามมาหลวงตาก็ไม่ตอบหรอกว่าคืออะไรเพราะว่าหลวงตาไม่รู้จัก แต่ถ้าดูจากภาพที่เขาเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากายเป็นอสุระ
อื
อ่าใช่
ม
อสุรกายแปลว่าสัตว์นรก
อืม
ที่เชียงใหม่ก็มีนะครับที่อาเขต
อ่า อ่า
เราไป
อ่าเรื่องเรื่องของเขาใคร
เอฟเคยไปเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเคยไปเห็นเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งมาดังตอนนี้
หลวงตาเคยเคยพูดว่า หลวงตาเคยพูดว่าใครจะเอาจูงไก่มากราบมันก็เป็นสิทธิของเขา
อืม เชื่อ
อืมความ
ไอ้
อืม
เชื่อเขา
เรื่องความเชื่อนะอันนั้น
ใช่ใช่
อืมความเชื่อเขา
เรื่องความเชื่อ
ครับ
หลวงตาไม่ได้ว่าใครใครจะเชื่อยังไงก็เชื่อไป อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อแต่ไม่ใช่ความจริง
ครับอันนี้ในโซเชียลดังมากเลยนะ
อ่า
ไอ้ฟ้องเล่าให้ฟังบอก กราบแล้วแต่ดีกว่ากราบพระเกจิอีก
อ่
โอ้โห
ไม่แต่แต่ล่าสุดลามไปบูชายันแมวแล้วนะ
า อ้าวเอาเมื่ออ่าอ่าอันนี้เขาเรียกว่า
หนักเลยครับเนี่ย เอาแมวไปฆ่าต่อหน้า
อ่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแม่แม่กาลีอะไรเงี้ยเป็นฮินดู
อินเดียอ่าฮินดูครับ
ครับ
ฮินดูนี่คือเขาเรียกฮินดูล่ะไม่ใช่พุทธอย่าไปคิดว่าเป็นพุทธนะ
ครับ
เป็นฮินดู
ถ้าพุทธไม่ใช่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพราหมณ์แล้ว
ครับ
อ่าเป็นฮินดูอ่า
ถ้ามีบูชายันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่พวกเมื่อก่อนเนี่ยอ่าเริ่มต้นเนี่ยเขาบูชายันเนี่ยเขาเอาชีวิตคนเลยนะเอาคนที่รักเลยนะ
อื
อ
โอ้โห
ม่
าเอาลูกสาวเอาแฟนตัวเองไปฆ่าบูชาเอาเลือด
บูชาเผาไฟอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่นี่
อ
ความ
คือการบูชา
ืม
เชื่อความคิดเนาะ
ยัน
อืม
อ่านั่นเนี่ยตอนนี้มันกลับไปเป็นคนป่าแล้ว
โอ้หลวงตาเคยพูด
โหย้อน
อ่า
ไปไม่มีผิดเลยนะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าคนเอาผลประโยชน์
เริ่มย้อนแล้ว อืม
เนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มีขายรูปหล่ออะไรเต็มไปหมดเลยอืม
อ่า อ่าเอาเถอะ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
อ่าอ่าเห็นไหมอ่า
ไม่แพ้จตุคามหลังงานเนี่ย
อ่าใช่คนอ่าเหมือนเหมือนอาจารย์ของของอ่า พระสารีบุตรพระสารีบุตรพระโมคคัลลาไปเอา
อ๋อจำได้พราหมณ์ครับครับครับ
อ่าสัญชัยนะ ให้มาหาพระพุทธเจ้าอ่าอาจารย์สัญชัยพูดว่ายังไงรู้ไหม
ว่าไงครับ
พระพุทธคนมีปัญญาน่ะมีน้อย
อืม
อยู่กับพระพุทธเจ้า
ครับ
เราจะอยู่อ่าคนโง่มันเยอะเราจะอยู่กับคนโง่มันหลอกง่าย
สัญชัยปริพา
หากินง่าย
อ
ชก
นะ
อาจารย์สัญ
ืม
นี่สัญชัยปริภาชกมา
ชัย ครับ
โอ้ที่มา
ครับ
เนี่ยมาทุกวันนี้มากว่าคนมันไม่มีที่พึ่งคนมันอะไรก็ไม่รู้ทุกวันนี้
อย่างนี้นี่เอง อืม
มันก็เลยหลอกง่าย
อะไรก็ได้ขอให้มีที่พึ่งนะ
อืม
เอาก็ดูสิเขาหลอกว่าจะให้เงินทุนเห็นไหม
ก็เชื่อ
แชร์ลูกโซ่โซ่เขาออกทีวีทุกวัน
อืมอืม
กูก็เห็นหลอกกันทุกวัน
อืม
ก็ยังมีคนไปลงทุนนั่นลงเงิน
แล้วก็มีปัญหาก็ยังโดนอีกเนาะขนาดโดนจับตั้งแต่รุ่นไหนโอ้โหเป็นลูกโซ่น่ะ
อ้าวนั่นแหละนั่นแหละอืม อย่างอ่าอ่าพระเนี่ยพระก็มาบวชก็ถ้าพระนี่มีแนวคิดอย่างเงี้ย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เห็นไหม อ่าเห็นไหมก็จะมาเอาสิ่งพวกนี้เข้ามา
หลอกล่อนะครับ
อ่าเห็นไหมอ่า หลวงตายังว่าเลยว่าโอ้ศาสนาพุทธเราเนี่ย อ่าดีเลิศประเสริฐมากแต่อ่านักบวชนักศาสนานักอะไรอย่างหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ที่เรียกตัวว่าเป็นพุทธเนี่ย โดยไม่เข้าใจคำว่าพุทธเลย
ครับ
และคนที่มีชื่อเสียงที่มีอะไรต่อสังคมนะ ก็ไม่มีอะไรถ้าพูดก็ไม่มี ถ้าเอาไม้ไปจ่อก็ไปทางอื่นหมด จริงไหมล่ะ
ครับ
อ่าเพราะว่าในพื้นฐานของตัวเองก็อ่าเขาไม่มี
ไม่มี ไม่มีอยู่แล้วใช่
เพราะตัวเองก็ทำมาอ่าอ่าพระบางองค์ก็อ่าเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย
อืม
ปลูกแก้วมังกรขายอย่างเงี้ยเพราะอ่าเป็นพระเกษตรกรรายย่อยอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆวินัยก็บัญญัติอยู่ไม่ใช่เหรอหลวงตา
จริงไหม เอ อก็บัญญัติแต่พวกนี้ก็จะหลีกเลี่ยงไปบ้าๆบอๆนะ
ก็ ก็นั่นน่ะสิ
อ่าแล้วทีนี้อ่าหลวงตาอย่างพูดเคยพูดอ่ามาเมื่อหกเจ็ดปีก่อน
ครับ
ครับ
แปดปีก่อนแล้วเรียกว่าปรโตโคสะ
ปรโตโคสะอืม
อ่ายุคนี้เป็นยุคปรโตโคสะ
เมาบุญ
ยุคหลงโฆษณา เข้าใจไหม
อ๋อโฆษณาชวนเชื่อ
อ่า ใช่ โฆษณาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอ่า มาเหมือนกับนักลงทุนเขาลงทุนแค่สองร้อยล้านเนี่ย
ครับ
แต่งบโฆษณาเนี่ยห้าร้อยล้านอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่างบผลิตอีก
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
<laughs> เมื่อก่อนก็ผลิตสินค้าอีก
ใช่เพราะฉะนั้นคุณภาพสินค้าไม่ต้องไปพูดถึงแต่งบโฆษณาเนี่ยต้องต้องไปจ้างดาราอ่าอ่าอ่าผิวซีอะไรอย่างเงี้
เน็ตไอดอล
ทำให้คนมาเชื่อเนาะทำให้คนมาเชื่อ
ยเห็นไหม อ่า อ่าที่มีนี่เขาเรียกว่าปรโตโฆสะหลงโฆษณา
อืม อืม
คนดีๆเนี่ยโฆษณาให้เป็นคนเลวได้
โอ้
ยุคนี้ใช่
ใช่พระพุทธเจ้าเรียกว่ายุคหินลอยน้ำ
อือหือ
เป็นยังไงครับคุณตา
อ้าวหินลอยน้ำหินหนักๆมันจะลอยได้ไงหมายถึงว่าคนดีๆเนี่ยคนชั่วๆจะให้เป็นคนดีได้โฆษณา
อ๋อ
เปลี่ยนให้เป็นคนดีได้
อ่าตอนนี้เห็นไหมนี่
อื ม
อืม
เขาเรียกว่ายุคปรโตโฆสะ ยุคหลงโฆษณานะ
โหดมาก
อืม
อ่าแล้วก็คนก็เมา โดยไม่มีไม่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ครับ
ไม่รู้จักแยกแยะไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม
ไม่รู้จักฐานะตัวเองด้วยเนาะ
อ่ามาโอ้อย่าไปพูดเลยถ้าไปไปกราบไปกราบแม้กระทั่งสัตว์ประหลาด
ด่ากันมั่วไปหมดตอนเนี้ย ใช่ใช่
มันมีคำพูดเลยแล้วมากราบพระดีกว่าเออกราบ
เห็นไหม
กลับสัตว์ประหลาดดีกว่าจริง
กราบนี่เออกราบพระประหลาดดีกว่ากราบพระอีกด้วย
ใช่เออเออก็ธรรมดาก็ก็ให้เขาไปกราบเลย
เออพูดอย่างนี้อีก
เอาเถอะ
แต่ผมผมขอกราบหลวงตาเลยผมไม่กราบไว้นั่นน่ะ
เอาเถอะ เอา เอาเถอะ
ไม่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 พูดถึงอันนี้พูดถึงนะความเชื่อ
ความเชื่อ
ความเชื่อเออผมเชื่อแบบผมอย่างนี้
กูกูใช่กูยังบอกว่ามันจะจูงไก่มากราบก็เรื่องของมัน
เป็นความ
อืม
อ่า
เอาเมื่อเช้านี้ที่คุยเรื่องสุ่มไก่กับพ่อใหญ่ใบ
ใช่ไปนั่งคุยแล้วไปยืนยันฮะ
คอนแก confirm เลย
อ่า
แล้ว
สารภาพบาปใช่
แล้วแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปไปอยู่ในสุ่มนานไหมห้าปีกว่า
นาน
นะ
แล้วขังได้ไหมอ๋อจิตมันก็ไปแหละเราอยู่ในสุ่ม
อ่า อ่ามันมันมันขังไม่ได้หรอกอ่าคนเข้าใจคำว่าจิตเนี่ยอ่าจิตนี่ก็คือความคิดนี่เอง
อ่าใช่เรื่องความคิด
และความคิดเนี่ยมันเกิดอยู่ตลอดเวลาอันนี้เขาก็เรียกว่าอ่าหลงหลงอ่ะกลัว
กลัวใช่ใช่ครับกลัว
พวกนี้จะกลัวอ่า
อืม
จะกลัวเรื่องว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมอ่าเขาจะเอาเขาจะเอาพวกนี้เป็นครู
ไม่กล้าขัด
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำนี้มันโอ้โหมันมาตรฐานมากเลยนะ
อ๋อ กูเนี่ยไม่ใช่ละกูลบหลู่เลยเหรอ
คลาสสิก <laughs>
อ่า
เมื่อก่อนผมก็เชื่อไม่ไม่กล้าลบหลู่เลย
ลบหลู่เลย มา อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
มันกลัวไงหลวงตาผมกลัว
กูอ่าลบหลู่เลย
ลบหลู่เลยอย่างอย่างเช่นมีไหมครับหลวงตามีอย่างเช่นไหมแบบอันนี้ไม่ไม่เชื่อเลย
ลบหลู่เลย อ่า อ่า อ่าไม่เชื่อเลย
ใครจะเชื่อก็เชื่อไป
เชื่อก็เชื่อไปไม่ได้ว่าจะไม่ได้ลบอ่าไม่ได้หมายถึงว่าลบกูไม่เชื่อ
อืม
มาต่อยกับกูเลย
อืม
อ่า จริง
<laughs> ก็ไม่เชื่อ
เอามึงเจ๋งจริงไหมล่ะ
อ่า
อ่า มาเลย
เหาะเหาะมาเลยใช่ไหม
อ่ามาเลยเหาะมาเลยซัดกับกูเนี่ยตัวต่อตัวเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ อ้าวกล้าป่ะล่ะ
ใช่มา อ่าก็เป็นอย่างเงี้ยจริงๆอ่าเราเราไม่ได้ลบหลู่เราท้าเลย
อ่า เอาดิเอาดิเออ อืม
อืม
อ่ะจริงท้าเลยกูเนี่ย
ครับ
กูกลัวแต่ฤทธิ์สีดวงมันขี้ยาก อ่ะ
อ๋อใครที่ว่ามีฤทธิ์น่ะมา
ไม่กลัวเพราะ อ่ามีฤทธิ์
มาเลยมา
เลยมาเลย
เออ
มีฤทธิ์เนี่ยมาเลย
อืมลูกตาหรืออย่างผีเข้าแล้วแบบเอาน้ำแล้ว
โอ้โหนะอ่าก็มันถูกเย็นนะเนาะเหมือนคนสลบแงเทน้ำใส่มันก็ฟื้นแล้ว
อ่ะ อืม
อ๋อมันเย็น
อ่า
หรือมันสั่งเมา
โอ้ยไม่หรอกนะ อ่า
สั่น
อ่า
ไม่มีคนบอกว่าให้เล่าเรื่องผีกองกอยให้ฟังหน่อยครับหลวงตา
ไม่มีอะไร อ๋อผีกองกอย อ่า
YouTube ขอมาตอนนั้น
อ่าเอาผีกองกอยก็หมายถึงหลวงปู่หลวงปู่ฟั่นไง โอ้จนปั้นรูปไว้นะอยู่ตรงพญาเย็นสมัยก่อน
หลวงปู่ฟั่นนะนะครับ
อ่าหลวงปู่ฟั่นเนี่ยถือว่ามีพลังจิตอ่ะอ่ายิ่งรุนแรงมากมีพลังจิตที่มีพละกำลังมาก
มากเลยมั้ง อืม
หลวงปู่ฟั่น
หลวงปู่ฟั่นอาจารโล
อาจารย์โลเนี่ยวัดถ้ำขามเนี่ยนะ
ครับ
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 อ่าครูบาอาจารย์เนี่ยไม่กล้ามองต้นไม้ใหญ่ๆไม่กล้ามองตรง
เพราะเพราะอะไรหลวงตา
เพราะกลัวพลังจิตเนี่ยไปกระแทกเขา
อื
อ๋อมันที่ครูบาทวยเคยบอก
ม
อ่าเขาท่านก็จะมองต่ำๆเฉียงไปไม่มองตรง
อ่า ครับ
อืมอืม
อ่าเข้าใจไหม
เขาจะอยู่ไม่ได้เลยเหรอครับหลวงตาหมายถึงว่าไม่ได้
โอ้พลังงานตัวเนี้ยนะ จำไว้
เทพบุตรอยู่ไม่ได้
เมื่อ คล้ายๆว่ามัน อ่ามันควบคุมไม่ได้เมื่อก่อนท่านฝึกใหม่ๆ
อ๋อยังไม่รู้จักว่าจะควบคุมพลังยังไง
อ่ามันเป็นอ่ามันเป็นฌานโลกีมันไปกระแทกอะไรเขาประมาณนี้ครูบาอาจารย์เล่านะ
ครับ
ครับครับ
อันนี้เป็นความเห็นของท่านนะ
อืม
อ่าแล้วก็ท่านก็เลยอ่าทำพี่กองกอยเนี่ยอ่า อ่าเสียชีวิตโดยไม่เจตนา ท่านก็เลยปั้นหุ่นผีกองกอยไว้ที่วัดเลย
อ๋อมีผีกองกอยจริงๆ
มันมีจริงเหรอหลวงตางั้นอ่ะ
หมายถึงว่าที่ท่านเล่าให้ฟังอะนะครับ
เอา เอาอยู่ไปอยู่ถ้ำขามนี่มี
ว่าผม
อ่า
search ดูแล้วถ้ำขามผีกองกอย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นเหมือนท่าน เรียนรู้พลังงานใหม่
กำลังฝึกอยู่กำลังฝึกอยู่เห็นไหมท่านกำลังเดินธุดงค์อยู่เมื่อก่อนดงพญาเย็นอ่า
ๆโหดุมากเลยนะดงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะอ่าดงพญาเย็นที่โคราชนะนะ
<laughs> ดงนั้นดุมากเลยครับ
ครับ
แน่แน่แน่
ครูบาอาจารย์ไปกันเยอะ
นะ อ่าโอ้ยมันเจอมาหมดแหละ นะ
หลวงตาเคยไหม
กูไม่เคยเจอผีกองกอย <laughs> อ่า
แต่ลุงหลวงตาเคยเจอเทวดาบีบคอ
แต่ว่าพวกพวกอย่างอื่นมาเจออยู่เจออยู่นะ
อืม
อ่าเจองูรัดเอ่ยกูเจออะไรอยู่ตามถ้ำตามภูเนาะ อ่าบางทีเขาล่ำลือว่ามีงูจงอางใหญ่อยู่ในถ้ำนี้กูก็ไปอยู่ อ่ามีงูใหญ่ตัวเท่าต้นตาลกูก็เข้าไปอยู่
แล้วเจอไหมครับอาจารย์
อ่าไม่เจอไม่เจออ่าไม่เจอ อ่ามันเป็นคำล่ำลือ
อืม
นะเป็นคำเล่าลือ
อ๋อแต่พลังงานนี้มีจริง
ยิ่งมีที่หนึ่งเขา อ่าไปเห็นกระดูกที่ใหญ่มากเป็นกระดูกพญานาคเขาก็ล่ำลือ
ครับกระดูกพญานาค
ที่ถ้ำภูมวย
ครับ
อยากไปเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ได้ยินหลายทีแล้วถ้ำภูมวยเนี่ย
อ่า อ่าถ้ำภูมวยนี่นะ
ครับ
มีหลายอย่างมากเลย
อ่ามีเยอะมีเยอะ
ถ้ำภูมวย
ทีนี้อ่าจน อ่าเขาไปนำกระดูกนั้นออกจากถ้ำมาแล้วมาทำพิธี
อืมอ๋อเอาออกมาจากถ้ำด้วยครับ
อ่า อ่าอ่า
เราตกลงใช่ไหมครับหลวงตา
อ่ากูกูก็ไม่เคยเห็น
กระดูกพญานาค <laughs> เอ้าเขาเขาลือกัน
ไม่อันเนี้ยอาจารย์กูเนี่ยแหละเป็นคนเล่าแต่กูไม่ได้สนใจไง
อืม
ถ้าเราสนใจก็คงได้ไปเห็นแล้วนะแต่กูไม่สนใจกูสนใจธรรมะมากกว่า
โอ้สาธุ
อ่า สงสงอ่าเพราะว่ากูสนใจเรื่องดับทุกข์มากกว่า
อืม
เพราะพวกนั้นมันไม่ดับทุกข์ให้เลยมีแต่เพิ่มทุกข์
เพิ่มความหลง
อืม
โอ้ยเพิ่มทุกข์สิอันยิ่งไปซื้อมาเยอะเท่าไหร่มึงก็หมดตังค์มากเท่านั้นน่ะ
เข้าไปอีกอืม ยิ่งสงสัยยิ่งมีสิ้นสุดนะครับ
โอ้
แต่
ยมันยังช่วยตัวเองไม่ได้เราจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไง
จตุคามบูรณะหลักหมื่นสองหมื่นแล้วซื้อมาสองอัน
อืมตอนนี้มึงเอาไปขาย
หลวงตาหลวงตาพูด หลวงตาพูดเรื่องนี้ผมนึกถึงตอนผมนับถือหลวงปู่เทพโลกอุดรนะโอ้โหตามหามันยิ่งรู้ยิ่งสงสัยยิ่งรู้ยิ่ง
อ่า อ่า อ่า
แล้วมีจริงหรือเปล่าหลวงตาเขาเรียกเขาว่ากันนะ
สงสัย โหผมตามอยู่เป็นสิบปีนะ
อ๋อมีไม่มีมึง
ไม่รู้ไม่เคยเจอ
อ่าเอาแล้วไม่เจอแล้วมึงไปนับถือทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หลวงปู่เทพ
ทำไมไม่นับถือพ่อแม่มึงไม่นับถือคนที่ช่วยเหลือมึงอ่ะ
อืม ใช่ใช่ครับตอนนั้นมันหลง
ฮะ
ก็ไม่รู้
จริงไหมล่ะ
ครับ
ครับแต่นั้นมีชีวิตมีลมหายใจเนาะ
อ่า อ่าใช่นะ
ดูแลได้อะไรได้
อ่าจริงไหม
ครับ
ใช่
ทำไมมึงไม่นับถือครูบาอาจารย์ไม่นับถือพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูมาล่ะมึงทำไมไม่กราบไม่ไหว้ถ้าไปกราบทำไมอ่าพวกที่มองไม่เห็นมันไม่ได้ช่วยอะไรมันก็ไม่มาช่วยทำนาให้มึงกินไม่ได้หาเงินให้มึงใช้ซะหน่อย
อืม
เนี่ยความสงสัยเนาะ
มีแต่มึงเสียเงิน
ใช่
จังหวะไปไหว้แล้วมันถูกอ่ะหลวงตาถูกสองตัว
โอ้ยไม่ไหวมันก็ถูก
ค่ารถไม่ ค่ารถไม่พอกลับ
ก็วันนี้เห็นหวยออกมึงเห็นไหม
ครับ
ครับ
หวยออกเขาไปถูกเลขหกเจ็ด
ครับ
เขาก็ว่าหวยหลวงตาทั้งที่กูก็ไปกูไปซื้อเองยังไม่ถูกเลย
อืม
<laughs>
ถ้าหลวงตาไปให้หวยเมื่อไหร่
วันนี้เขาโอน ใช่กูไม่ได้ให้หวยแต่เขาไปคิดยังไงไม่รู้เขาว่า
เป็นหกเจ็ด
อ่าหกเจ็ด แล้วมันออกหกเจ็ดมาเขาถูกลอตเตอรี่เขายังโอนตังมาสี่พันเลย
คนจะได้ตังค์เนาะทำยังไงก็ได้อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์
เห็นไหม อ่ากูยังว่ากูยังงงเลยอะไรวะเลขหกเจ็ดอะไรของมัน
ว่า เอ้ยผมได้ยินคร่าวๆหลวงตาพูดเหมือนกันนะ
ฮะ
เหรอ
เออใช่หกเจ็ดเนี่ยไม่รู้ว่าหลวงตาพูดอะไรผมได้ยินแล้วที่ทำมาเนี่ย
นะ อะไร ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ไม่รู้หลวงตาพูดหกเจ็ดอ่ะ
เออเออหกเจ็ด
เรียงเลขเลย
ผมได้ยินผมได้ยิน
เออตอนเช้า
ครับ
เออตอนเช้ากูก็พูดอ่าอ่าโลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกูก็พูดอย่างเงี้ยไม่ได้ให้หวยนะกูก็ว่าอย่างเงี้ย
แม่นเลย
เอ๊ะก็มีอยู่ครั้งนึงเว้ยพี่มาใหม่ๆ
อ่าเป็นไงพี่
บ้านนาเยียบงานแม่เจิ้นเจ็ดแปดเก้า
อืม อ๋อครับ
เจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า อ้าวตอนเช้าก็เราบอกอ่ะโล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 ฮะเราก็อ่าเทสไมค์ไง
ครับ
อ่า
ว่ามีเสียงไหม
วันที่หนึ่งมารอเลย
เราก็บอก
<laughs> รอหลวงตา
อ่าเราก็พูดว่า
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
ทิ้งจังหวะด้วย
นะ อ่าเราก็ว่าหกเจ็ดแล้วกูไม่ได้หบอกหวยนะกูก็พูดอย่างเงี้ย อ่าทีนี้เขาก็ไป
<laughs> ชอบชอบ
ตีไปไปแทงหก
อ๋อไม่ตีเองอืม
อ่าฮะ
อันนี้มันเกี่ยวกับหลวงตาไหมผมถามจริงๆมันเกี่ยวกับดวงคนซื้อหรือ
ไม่เขาเขาเขาคิดไปเองของเขากูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
กลายเป็นอาจารย์ขลังไปอีกแล้ว
อ่า ใช่ใช่กูก็วันนี้เขาโอนตังมาสี่พันเขาบอกถูกเลขหกเจ็ด กูไม่ได้บอกหวยกู กูเต้นไม่เวลากูจะพูดกูบอกโลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย หก
หกเจ็ด
เจ็ด
กูพูดอย่างเงี้ยอ่านะ
มีเว้นวรรคหลวงตาไม่เว้นวรรคเลย
อ่าเว้นวรรคหน่อยหนึ่ง
อ๋อไม่ไม่หลวงตาหยุดหายใจ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันที่หนึ่งไลฟ์สดผมว่าคนดูเป็นพัน
อ่า
ตอนเช้าจะตอนเช้าวัน
อืม
ใช่ใช่
ที่หนึ่งลอยงวดหนึ่ง
ว่าวันนั้นกูพูดอะไรไม่รู้มันก็ออกหวย
เจ็ดแปดเก้าหลวงตา
เนาะ
ก็วันที่กูไป งานวันเกิดหลวงปู่เยอะน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ครับ
ครับ
อ่า หลวงปู่เยอะเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
อ๋อเออออกออกออก
หลวงตาหกสิบออกศูนย์หก
อ่ากูหกสิบ
ครับ
เขาก็เลยซื้อ
ไปตี
ทั้งหกสิบทั้งเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
รวมกัน
อืม
มึงเชื่อไหมว่าลอตเตอรี่ ไม่มีขายเลยพวกนี้ก็ซื้อเหมาซื้อหมดเลย
อืมใช่
ทั้งใต้ดินทั้งอะไรเนี่ยหกศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
เอาเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
อืม
อ่าฮะ
แล้วออกไหมครับ
และและกูก็ไม่รู้เรื่อง พอกลับมาเขาเอาลอตเตอรี่มาถวายกูที่ถูกแล้วเจ็ดหนึ่งเงี้ย
อืม
กับเงินอะไรอย่างเงี้ยว่าถูกหวยหกศูนย์กับอ่าเจ็ดหนึ่งอ่ากูจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ
อ๋อ เจ็ดหนึ่ง
ฮะเขาบอกอ่า
แต่กลายเป็นอาจารย์ถังเลย
อ่าโอ้ยวันอายุอายุหลวงตา
มันออกศูนย์หกตามากะหกศูนย์ศูนย์หก
อ่า
อ่
ใช่ใช่เจ็ดหนึ่งเต็ม
อ่า
า
เต็มของตาหลวงตาหกศูนย์เออหก
อ่าอ่า
หกศูนย์
ศูนย์แล้วออกบ่อยมากศูนย์หกเนี่ย
อ่าอ่ากูก็เลยว่าเออกูก็ไม่รู้เรื่อง
ถ้าออกหกศูนย์วันนี้ก็โดนหลายใบผม
อ๋อหอกูก็ไม่รู้ตี
ตีขา
ตีข่าว
ขาอีกแล้ว
เฮ้ย
อ่า มึงอย่าตีโง่นะ
<laughs> สเปโตอย่าอม
อ่า
<laughs> อย่าอมสเปโต
อ่าใช่อย่าเห็นกงจักรเป็นสองดอกจิกนะ
<laughs>
เห็นกงจักรเป็นสองดอกจิกนะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็มาคุยสเปเหระเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการวันนี้แจมไปหลายนาทีนะเนี่ยโอ้
ขอบคุณครับหลวงตา
ครึ่งชั่วโมงตา
เกือบสัก ครึ่งชั่วโมงเลยโอ้โห
โอ้ตาเอาเอาเวลานี้กำลังสวยนะ
โอเคโอเค
สาธุครับกราบนมัสการหลวงตา
สาธุครับ โอ้ยสนุกสนุก
เป็นไง แม่
ชอบมาสนุก
แม่ อย่าจองนะเดี๋ยวน็อตจะหึง
<laughs> เออก็มา เดี๋ยวเข้ามารอบหน้าล็อกประตูเลย
ล็อกเลยล็อกเลย
อยู่กันสามคนเลยแหละ